ผู้สูงอายุ ล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ผ่าน เก้า ข้อนี้ครบ ได้เงิน สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ดูเลยตัวคุณได้ไหม ในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด คนที่ผ่าน เก้า ข้อนี้ครบทุกข้อ คุณได้เงิน สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทเลย มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้เงินในครั้งนี้ แล้วมีเงินอะไรบ้าง จะรับเงินได้อย่างไร จะชัดเจนคำตอบทั้งหมดในคลิปนี้ครับ มาเริ่มกัน ที่ข้อที่หนึ่งเลย ข้อแรกครับ คุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ในที่นี้เนี่ยก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ จัดว่า คือบัตรประชาชน ที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดครับ ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่จะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในการใช้สิทธิ์ใช้เงิน นั่นเอง โดยสิ่งที่คุณจะต้องทำครับ คือคุณต้องลงทะเบียน ซึ่งอันนี้มีการเปิดไปแล้วนะครับ ลงทะเบียนเนี่ยผลลัพธ์คุณต้องผ่าน จากนั้นการตรวจสอบคุณสมบัติคุณก็ต้องผ่านด้วย แล้วก็จะมีการสมมุติว่าคุณสมบัติคุณตรวจสอบไม่ผ่าน คุณต้องยื่นอุทธรณ์ผลครับ และได้ผลลัพธ์ว่าผ่าน หลังจากนั้นเมื่อคุณตรวจสอบผ่านแล้วก็อุทธรณ์ผลผ่านแล้วเนี่ย คุณต้องยืนยันตัวตน ผ่านด้วย ตรงนี้สำคัญมากครับ บางคนติดตรงขั้นตอนการยืนยันตัวตนตรงนี้ก็จะถือว่ายังไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยสมบูรณ์ครับ คุณจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อคุณได้ทำการยืนยันตัวตน บัตร สวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่หรือบัตรประชาชนในการ ยืนยันตนนั่นเอง ซึ่งนี่คือข้อที่หนึ่ง ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ต่อไปข้อที่สองครับ คุณต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ แล้วไม่อยู่ในกลุ่มคนที่ทำผิดกฎครับ ซึ่งคนที่ทำผิดกฎเนี่ยล่าสุดตอนนี้ผมได้จัดทำอธิบายไว้ครับ มีห้ากลุ่มคนที่จะ โดนตัด เพราะว่าทำผิดกฎ การใช้ สิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หลักๆพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือแลกเงินสด ซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อนะครับ ใช้เงินผิดประเภท อย่างเงี้ย ไอเนี้ยคือการทำผิดกฎ การใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระวังอย่างยิ่งครับในการที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เงิน ต้องไม่พลาดที่จะไป ทำผิดกฎ ใดๆของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อน ถ้าเคยทำผิดกฎครับ คุณจะไม่ได้เงินอย่างแน่นอนครับ นี่ข้อสอง ส่วนรายละเอียดของกลุ่มที่ทำผิดกฎมีห้ากลุ่มคน ก็เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้คุณสามารถไปติดตามรับชมได้ ผมจะใส่เอาไว้ให้ครับ ดูให้จบให้เข้าใจ ต่อไปข้อที่สามครับ คุณต้องได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีให้เรียบร้อยนะครับ จะต้องทำการลงทะเบียนด้วยอยู่ๆจะไม่ได้นะ ตรงนี้เนี่ย เป็นกลุ่มที่จะได้ค่าไฟฟรีคือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปทำการ ลงทะเบียน รับ สิทธิ์ตรงนี้ให้เรียบร้อย หากคุณยังไม่ได้ทำครับ นี่คือโอกาสอันดีเลยที่คุณต้องไปทำ เพราะถ้าหากคุณไม่ทำครับก็จะไม่ได้เงินตรงนี้ครับนี่คือข้อที่สามได้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟรี ต่อไปข้อที่สี่ครับได้ลงทะเบียนค่าน้ำฟรีแล้วนะก็จะได้ส่วนของค่าน้ำอีกนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการและรุ่นใหม่เหมือนกันที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องลงทะเบียน เพื่อรับสิทธิ์น้ำฟรีให้เรียบร้อย นี่ข้อสี่ ถ้าคุณเคยลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟก็จะผ่านครับ ค่าไฟเป็นข้อสามค่าน้ำเป็นข้อสี่ ข้อที่ห้าครับได้เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ใน ที่มีการเปิดลงทะเบียนรอบล่าสุดนะครับแล้วผ่านเรียบร้อย ตรงนี้สำคัญนะบางคนเนี่ยยังไม่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็จะไม่ได้นะต้องลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุอันนี้จะได้เพิ่มอีก แน่นอนครับนี่คือข้อห้า ข้อที่หกครับถ้าเป็นผู้สูงอายุในกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มผู้พิการ ก็จะได้เพิ่มเติมเข้าไปอีก นะครับ ข้อหกข้อที่เจ็ดครับถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการเรียบร้อย ตรงนี้จะได้เงินเพิ่มอีกเพราะว่าจะได้ในส่วนของเงินเบี้ยความพิการครับ ตรงนี้จะได้เป็นไปตามอายุด้วย เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ฟังนะครับว่าเงินแต่ละอันคืออะไรบ้างนะ ข้อแปดครับบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ทางรัฐเนี่ยยังเปิดใช้งานในปัจจุบัน ทั้งบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนแล้วก็บัญชีที่ คุณยื่นตอนไปลงทะเบียนรับเงินไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุรับเงินเบี้ยของพิการนะครับบัญชีนั้นเนี่ยต้องยังเปิดใช้งานในปัจจุบันครับในข้อแปด แล้วก็ข้อที่เก้าครับคุณต้องรู้และเข้าใจว่าเงินแต่ละชนิดที่ได้เนี่ยเข้าที่ที่ต่างกัน บางอันก็เข้าเป็นเงินสดบางอันก็เข้าในสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้สำคัญจริงๆโดยเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในบัตรสวัสดิการรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นเงินซื้อสินค้าเงินก๊าซหุงต้มเงินค่าเดินทาง ตรงนี้ก็จะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อย่างนี้ครับ แล้วก็ เงินเบี้ยผู้สูงอายุเงินเบี้ยความพิการเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีธนาคาร อย่างเงินเบี้ยผู้สูงอายุจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ทางรัฐตอนลงทะเบียนรับ เบี้ยผู้สูงอายุเงินเบี้ยความพิการก็เหมือนกันจะเข้าในบัญชีที่คุณให้ไว้ทางรัฐตอนลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการ แล้วก็เงินของผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะทำการโอนเข้า ในบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชน คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไว้กับธนาคารไหนเงินจะทำการโอนเข้าสู่ธนาคารนั้นสำหรับเงินผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ นี่คือข้อที่เก้า เมื่อคุณมีเก้าข้อผ่านครบ ทั้งเก้าข้อครับคุณจะได้เงินตามที่ผมได้บอก รายละเอียดเงินทั้งหมด เริ่มตั้งแต่ วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดก่อนเลย ก็คือมีวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทเข้ามา จากนั้นครับก็จะมีวงเงิน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือน ก็คือมกรากุมภามีนา นะตรงนี้ ก็จะเป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบบาทครับจากนั้นจะเป็นวงเงินการเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าได้เยอะ แต่หลายๆคนเนี่ยพลาดไม่ยอมไปใช้กันแต่ต้องไปใช้นะครับอันนี้จะเข้าวันที่หนึ่งหมดเลยก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทสามารถนำไปเดินทางคสมกบขส บี เอส เอ็ม อาร์ ที อาร์ แอล รถไฟอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือวันที่หนึ่งจบไปแล้วนะต่อไปทุกวันที่สิบแปดของทุกเดือนผม ยกตัวอย่างนะครับเพราะว่าวันที่สิบแปดเนี่ยทำไมต้องใช้วันที่สิบแปดเพราะว่าวันที่สิบแปดคือวันที่ค่าน้ำค่าไฟบางคนออกบางคนออกอาจจะออกค่าน้ำค่าไฟอาจจะเฉลยออกมาวันที่สิบเจ็ดบางคนก็สิบแปดบางคนเท่าสิบเก้าครับดังนั้นเนี่ยผมใช้สิบแปดเป็นกลางๆเพื่อที่จะ คุณจะได้รู้ครับว่าคุณจะได้สิทธิ์ค่าไฟกับค่าน้ำหรือเปล่า ถ้าคุณจะได้ใช้ไฟ ฟรีคุณต้องใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าถึงได้ฟรี ส่วนค่าน้ำถ้าอยากใช้ใช้น้ำฟรีต้องไม่เกินหนึ่งร้อยบาท แต่ฟรีแต่ถ้าเกิดว่าใช้เกินหนึ่งร้อย แต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าเช่นใช้สามร้อยเนี่ยก็จะได้ลดหนึ่งร้อยบาทเลย อันนี้คือ ในส่วนตรงนี้ครับ เนี่ยตัวอย่างของค่าไฟค่าน้ำค่าไฟใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทใช้ไฟฟรี ค่าไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทไม่ได้รับความช่วยเหลือค่าน้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทค่าน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยได้ใช้น้ำฟรี ค่าน้ำเกินสามร้อยสิบห้าไม่ได้รับความช่วยเหลือ ต่อไป เงินของเบี้ยผู้สูงอายุครับ ตรงนี้ก็จะได้ สำหรับใน เดือนกุมภาพันธ์ นะครับสำหรับ ตรง นี้นะครับก็จะได้ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ นะครับก็จะได้เป็นไปตามขั้นบันไดเลยตามนี้เลยอายุครับคนที่ได้ หนึ่งพัน บาทคือเก้าสิบปีขึ้นไปนะแปดสิบ แปดสิบเก้าได้แปดร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าได้เจ็ดร้อย หกสิบ หกสิบเก้าได้หกร้อยครับ ตัวอย่างก็จะเป็นดังนี้หกสิบปีได้หกร้อย หกสิบหกปีได้หกร้อย เจ็ดสิบปีเจ็ดร้อย เจ็ดสิบห้าปีเจ็ดร้อยไปถึงแปดสิบ เจ็ดสิบเก้าได้เจ็ดร้อย แปดสิบเอ็ด แปดร้อย แปดสิบเจ็ด แปดร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพัน เก้าสิบหก หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสอง หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุเนี่ย ที่เป็นกลุ่มของผู้พิการครับจะได้เงินเบี้ยความพิการเพิ่มอีกแปดร้อยบาท สำหรับคนที่เป็นผู้พิการที่อายุสิบแปดปีขึ้นไป จะรับเบี้ยความพิการจำนวนแปดร้อยบาทครับ ซึ่ง เงินตรงนี้ถ้าอายุ ต่ำกว่าสิบแปดจะได้ หนึ่งพัน แต่อันนี้มากกว่าสิบแปดแน่นอนเพราะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเลยได้แปดร้อย จากนั้นผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการแล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก คุณจะได้เงินเพิ่มครับ ตรงนี้ก็คือสองร้อยบาทจะโอน ในวันที่ยี่สิบของทุกเดือน จะทำการโอนแน่ๆครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ นะ อันนี้เนี่ยจะโอนผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสองร้อย นะครับเงินเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับอย่างเบี้ยความพิการเนี่ยจะทำการโอนในบัญชีที่คุณให้ไว้เพื่อรับเบี้ยความพิการ ส่วนเงินของเบี้ยผู้สูงอายุเงินจะทำการโอนในบัญชี ที่คุณให้ไว้ตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย โอเค สรุปเงินที่ได้ทั้งหมดครับคือ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ตามที่บอกไป นี่ครับ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท โดยผมจะ ใส่รายละเอียดนะครับอันนี้เดือนกุมภาพันธ์ หกแปดนะผมจะใส่วันที่เงินคุณจะได้นะครับ สามร้อยแปดสิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยอันนี้คือวันที่หนึ่ง เริ่มเริ่มที่หนึ่งเลย จากนั้นสามร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยเนี่ย ก็คือค่าน้ำกับค่าไฟจะเป็นวันที่สิบแปด ต่อไปครับก็จะมี หนึ่งพัน บาทตรงนี้อันนี้คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะได้วันที่สิบ แล้วก็ต่อไปแปดร้อยถ้าเกิดว่าเป็นผู้พิการก็จะได้เบี้ยของพิการครับ ตรงนี้ จะได้เพิ่มเข้าไป นะครับ อันนี้เนี่ยแปดร้อยตรงนี้ก็จะโอนวันที่ เป็นเบี้ยของพิการก็ได้วันที่สิบเหมือนกัน นะ โอเค แล้วก็ส่วนสองร้อยตรงนี้ครับจะได้วันที่ยี่สิบ กุมภา นะ จะเป็นไปตามนี้เลย นี่ก็คือสิ่งสำคัญครับที่อยากฝากทุกท่านดังนั้นเนี่ยเมื่อสรุปรวมกันทั้งหมดคือทั้งหมดก็เป็น สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทแต่หากได้น้อยกว่านี้อาจจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยคุณอาจจะได้แปดร้อยก็ได้ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ถ้าเบี้ยผู้สูงอายุเจ็ดร้อยก็ได้ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า เบี้ยผู้สูงอายุอยู่ หกร้อยก็ได้ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ โดยสรุปเลยก็คือคนที่จะได้ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า จะต้อง ผ่านทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้ฟังไปตั้งแต่ต้นคลิป แล้วก็ต้องได้ตามกระบวนการตรงนี้ครับเพื่อจะสรุปเลยว่าคุณจะได้เงิน สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทตามนี้ผมบอกให้ดูแบบชัดเจนละเอียดมากนะครับ นี่ก็คือข้อมูลสำคัญที่อยากจะฝากกับทุกท่าน เอาไว้นะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้เงินกันทั่วหน้าทุกคนครับ แต่ถ้าหากข้อไหนไม่ผ่านคุณก็จะโดนหักลบไปตามเงื่อนไขของแต่ละข้อ เช่น คุณไม่ได้ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟก็จะไม่ได้ประโยชน์ค่าน้ำค่าไฟครับ ค่าน้ำก็หนึ่งร้อยบาท ค่าไฟก็สามร้อยสิบห้า ก็จะเป็นอย่างนั้นไป รายละเอียดจะเป็นเช่นนั้นครับ หากสงสัยในส่วนไหนก็พิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้ สำหรับนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเจอกันใหม่คลิปต่อไป